ว้าว บรรยากาศโดยรอบครับนี่ ลมก็แรงแรง สุดยอด นะครับเขากำลังทำ วัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างกำลังมาทำนะครับ สุดยอดอ่ะเดี๋ยวไปติดต่อขอกางเต็นท์ก่อนครับ ครับผมท่านผู้ชมครับนี่ครับเมื่อคืนเรากางเต็นท์กันตรงนี้นะครับมันน้ำไฟไม่พร้อมนะจะต้องมีไฟมาด้วยมีน้ำมาด้วยอะไรต่างๆห้องน้ำก็หลุมนะครับตามนั้นแล้วก็ ด้านล่างนะเป็นจุดชมวิววนอุทยานพญาพิภักษ์นะครับมีป้ายแจ้งบอกตรงนี้นะครับแล้วก็ ทะเลหมอกก็เป็นฝั่งขุนตาลกับ พญาเมงรายครับแล้วก็ เป็นฝั่งตัวเมืองเชียงรายกลางคืนจะเห็น เขาเรียก ดาวบนดินสวยงามมากนะครับแล้วก็ฝั่งนี้เนี่ยที่เป็นทะเลหมอกยุนไหลอยู่ฝั่งนี้ก็จะเป็น ฝั่งภูชีฟ้าภูชีเดือนภูชีดาวดอยผาตั้งนะครับอันนี้ก็เป็นบริเวณโดยรอบที่เรารีวิวสำหรับจุดกางเต็นท์จุดกางเต็นท์ที่นี่ท่านจะกางจุดที่ผมยืนนี้กางใต้ศาลากางจุดไหนได้หมดเลยนะครับเพียงไปบอกพ่อหลวงไว้ก่อนเพื่อความปลอดภัยเพราะว่า บางวันวันดีคืนดีอาจจะมีชาวบ้านนะฮะมา ก็เรียกชาวบ้านเป็นแก๊งวัยรุ่นขับมอไซค์มาแว้นบนแถวนี้นะเพราะว่ามันเป็นที่สร้างใหม่แล้วก็เป็นที่นิยมของวัยรุ่นท่านจะกางบนตนศาลาด้านบนตรงจุด รอยพระบาทนู้นก็ได้นะครับรอยพระบาทของวนอุทยานพญาพิภักษ์นะครับของรัชกาลที่ 9 ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับรอยพระบาทของเชียงรายมี2ที่มีที่นี่ก็คือ ส่วนที่ไหนแท้ที่ไหนเทียมที่ไหนอะไรท่านไปว่ากันเอาเองนะผม ไม่ทราบผมแค่บอกแค่ว่าที่เชียงรายรอยพระบาทของรัชกาลที่ 9 มี2แห่งก็คือมีตรงค่ายพญาเมงรายนะครับท่านก็ขึ้นไปดูได้กับที่นี่วนอุทยานพญาพิภักษ์นะครับก็จะอยู่ด้านบนนะครับ อยู่ด้านบนซึ่งตรงนู้นก็กางเต็นท์ได้เช่นเดียวกันนะฮะ สุดยอดครับก็มาดูแล้วกันเนาะเป็นรีวิวแบบละเอียดอีกครั้งหนึ่งสำหรับจุดนี้ก็คือทะเลหมอกสองด้านมันจะเป็นกิ่วเขาจะบอกกิ่วก็ไม่ใช่มันเป็นคล้ายๆกับม่อนนะครับเป็นเนินออกมานะครับ เราก็อยู่บนสันเขาแล้วก็มองเห็นทะเลหมอกทั้งด้านหน้าด้านหลังครับสุดยอด ว้าว ครับท่านผู้ชมครับจุดที่ผมยืนนี่คือเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับของวนอุทยานพญาพิภักษ์นะครับด้านล่างนี้เป็นบ้านพักนะครับนี่หลังที่1นะครับอีกด้านนู้นก็เป็นหลังที่2นะครับมองเห็นลิบๆนะครับซึ่ง ตามที่บอกด้านหน้านี้นะครับเนี่ยที่ผมชี้ให้ดูนี่ก็คือเป็น ทะเลหมอกนะครับของเวียงแก่นกับอำเภอเทิงนะครับ นี่ก็คือเป็นลานจอดรถที่เขากำลังทำขึ้นมาใหม่นะครับ ผมมารอบที่แล้วก็ยังไม่ละเอียดเท่านี้ก็คือมีการปูหินกรวดมาถึงตรงนี้ด้านหน้านี้ก็คือเป็น เขาเรียกอะไรห้องน้ำไว้บริการนักท่องเที่ยวนะครับบ้านพักที่นี่ไม่มีห้องน้ำนะก็คือเป็นห้องน้ำรวมที่จุดเดียวเลยนะครับตรงจุดนี้ก็คือแยกชายหญิงซึ่งตอนนี้เนี่ยห้องน้ำก็ยังไม่มีน้ำนะครับก็อาจจะต้องรอทางท้องถิ่นหรือทางการดูแลต่อไปนะครับนี่เป็นห้องน้ำไว้บริการนะครับ คือที่กลัวเพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีเจ้าหน้าที่มาดูแลมาอะไรก็อาจจะแบบมีกลุ่มวัยรุ่นมีกลุ่มอะไรต่างๆมานะครับอาจจะ ก่อกวนหรืออาจจะไม่ปลอดภัยแก่นักท่องเที่ยวซึ่ง ต่อนักท่องเที่ยวซึ่งผมมาก็ไม่มีอะไรนะก็ทุกอย่างก็ปลอดภัยดีนะครับ นี่ก็คือเป็นห้องน้ำก็จะมีโซนห้องอาบน้ำนะครับห้องสุขาอะไรต่างๆอยู่ด้านในนะครับซึ่งเป็นใหม่ๆเลยนะครับแต่ก็ยังไม่มีการดูแลยังไม่มีไฟนะครับยังไม่มีไฟยังไม่มีน้ำนะครับแต่มีห้องน้ำแหละถ้าท่านมาท่านก็ต้องเตรียมน้ำมาเองแล้วก็หิ้วเข้ามาห้องสุขานะครับตามนั้นนะครับส่วนสำหรับผมก็คือเป็นส้วมหลุมเป็นอะไรต่างๆจะสะดวกกว่านะครับที่นี่ก็ เช้าๆมืดๆก็จะมีชาวบ้านนะมาแบบ เรียกว่าอะไรล่ะมา ดู พืชพันธุ์ธัญญาหารตามบ้านตามอะไรต่างๆของชาวบ้านนะครับ ซึ่ง ก็จะมีรถมอเตอร์ไซค์มาจอดเป็นระยะท่านก็ไม่ต้องกลัวนะฮะเพราะแล้วเสร็จปุ๊บเขาก็จะเข้าไร่เข้านาเขานะครับ ซึ่งจุดนี้เป็นจุดที่ดูแลโดย ท้องที่นะครับ เป็นพ่อหลวงหรือผู้ใหญ่บ้านดูแล แล้วก็ให้ชาวบ้านจัดเวรกันมาเฝ้า ซึ่งจุดนี้ถ้าเกิดว่าท่านไม่สังเกตท่านก็จะไม่รู้ ส่วนใหญ่ก็จะวกขึ้นไปตรงรอยพระบาทหมดนะครับ ไม่มีใครเข้ามาตรงจุดนี้ เนาะตามที่บอกนี่ครับ สายขึ้นหมอกก็จะชัดขึ้นในฝั่งของ พญาเมงลายกับฝั่งขุนตาลครับ ถ้าฝั่งของเวียงแก่นกับเทิงฝั่งนี้ก็ เต็มที่เช่นเดิมครับ สุดยอด ครับผมสวัสดี The People ครับ สวัสดีท่านผู้ชม ท่านผู้ติดตาม CHANGOK TOUR ONLINE ทุกท่านครับ อาจจะไม่ได้ใช้ไมค์นอกนะครับ ก็จะพาทุกท่านมาชมนะครับ จุดชมวิว ด้านนี้นะครับ ที่ผมชี้ไปด้านซ้ายมือซ้ายผมนี่ก็คือ เขาเรียกว่า ดอยผาตั้งภูชี้เดือนภูชี้ดาวภูชี้ฟ้าครับท่านผู้ชมครับ ก็จะประมาณนี้นะ ก็ ตอนนี้ก็ออกสายๆนะ เกือบ7 โมงละพอดีเหมือนเมฆๆมาลงต่ำ กลัวฝนเหลือเกินนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่มาบรรยากาศเย็นสดชื่นมากนะครับ ก็ เห็นทะเลหมอกฝั่งนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวจะให้ดูฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นฝั่งพญาเมงรายและขุนตาลครับ เดี๋ยวฝั่งนี้เนี่ยลองรอสายอีกสักแป๊บหนึ่งก็อาจจะหนาขึ้นหนาขึ้นหนาขึ้นตอนนี้ทะเลหมอกก็มาประมาณหนึ่งแล้วนะครับ สุดยอด ครับท่านผู้ชมครับไป ดอยผาตั้งจะเยื้องออกไปทางฝั่งต้นไม้นี้นะครับ ก็ เห็นชัดเจนดีครับ นี่ฮะ ภูชี้เดือนนะครับ ภูชี้ดาวครับ แล้วก็ภูชี้ฟ้าครับ นี่ฮะ ในเขตอำเภอเทิงนี้ จะไม่ค่อยมีทะเลหมอกครับ ถ้าเป็นโซนตรงจุดนี้นะ จุดอื่นก็อาจจะเยอะนะครับ ที่เห็นทะเลหมอกเยอะๆนั่นคืออำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงรายครับ ครับผมท่านผู้ชมครับ ด้านหลังนะครับก็คือตอนนี้ นะครับพญาเมงรายกับขุนตาลได้ถูกปิดบังไปด้วยทะเลหมอกเรียบร้อยนะครับเทคนิคของการมาวนอุทยานพญาพิภักษ์นะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดจะดูทะเลหมอกหนาๆนะครับสายๆหน่อยสัก8 โมง 9 โมงให้ดูฝั่งเชียงรายนะครับพญาเมงรายขุนตาลถ้าเป็นช่วงเช้าพระอาทิตย์ขึ้นให้ดูฝั่งตรงข้ามนะครับก็คือเป็นเวียงแก่นกับเทิงนะครับซึ่งเราจะสามารถเห็นจุดชมวิวของภูชีฟ้าภูชีเดือนภูชีดาวและผาตั้งในขณะเดียวกันได้แต่ว่าเป็นทะเลหมอกฝั่งไทยนะครับแต่ตามที่ผมบอกถ้าท่านยืนอยู่บนภูชีฟ้ายืนอยู่บนภูชีเดือนยืนอยู่บนภูชีดาวยืนอยู่บนผาตั้งเนิน101เนิน102เนิน103ท่านจะเห็นทะเลหมอกทั้งฝั่งสปป.ลาวแล้วก็ทะเลหมอกฝั่งเราด้วยซึ่งเป็นฝั่งเวียงแก่นกับฝั่งเทิงนั่นเองนะครับ เนี่ยตอนนี้ก็คือเมฆหมอกมาล้อเล่นเรียบร้อยครับปิดสนิทเลยครับผม สุดยอดครับ เป็นสุดยอดแห่งทะเลหมอกครับซึ่งลมอาจจะแรงหน่อยนะเป็น กล้องที่ติดจาก เขาเรียกอะไร SJ6 Ligan นะครับตัวนี้ใช้มาหลายปีมากคุ้มค่ามากนะครับ The People ดูนะครับ ด้านนี้ฮะ สุดยอดนะครับ ดูฝั่งนี้ครับฝั่ง พญาเมงรายนะฮะกับฝั่ง ขุนตาล นะครับ นี่ ด้านหลังก็เช่นเดิมครับฝั่งเวียงแก่น กับ อำเภอเทิงสุดยอดจริงๆนะครับด้านหลังก็จะเป็นห้องน้ำแล้วก็เป็นบ้านพักสองหลังจุดนี้ก็เป็นร้านค้าร้านขายซึ่งเขาทำไว้บริการนักท่องเที่ยวในอนาคตครับ สุดยอด
อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บสวย สวยนะคะ